หวัดดี
กู
<laughs> เป็นจั่งใดอาจารย์เขาคือว่าเจ้าเป็นจั่ง
ทำท่าหงายมันก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
กูไปส่งพี่ส่งน้องกูกลับบ้านกูได้เป็นโควิดนี่บุญญาบารมีกูหลาย
ใดเป็น คือว่าจั่งซั้น
เนี่ยช่วงปีใหม่นี่ช่วงสงกรานต์ปีใหม่นี่
300 พอไปเอาได้หลายเนี่ย
คือว่าจั่งซั้นเป็นจั่งใด
กูได้อยู่กับพี่กับน้องกูได้อยู่พักผ่อนอยู่บ้านได้ถือเล็กถือหยังไว้เปิดงานปุ๊บนี่บ่ต่ำก็50,000กูสิเอาของเขาเอาขายนี่
อยู่ไส
กูรับซื้ออยู่บ้าน
อยู่ไส เอ้า คือเว้าเป็นตา
มึงอย่าสิแบบ
คือเว้าเป็นตาออนซอนแท้ คือเว้าคือว่า
มันเป็นเรื่องดีที่สุด
เป็นตาอยากเป็นนำแท้ เป็นจั่งใดเว้าสู่
เรื่องดี
มึงลองเรียกมึงดูไอ้เหี้ย
ฟังแหน่
เรียกมึงอ่ะมาได้มา
มันเป็นเรื่องดีที่เป็นโควิด
เป็นเรื่องดีจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่
นั่น
เอ้า
ดูมันตัวหาอีกเลี้ยวเว้ย
เว้าสู่ฟังแหน่มันเป็นจั่งใด
ทำเป็นไปนั่งกินไก่กูอ่ะ
มันก็เป็นเรื่องดีที่หมู่เราได้ค้าได้ขายได้เฮ็ดงานหมู่เรา ได้ทีมงานหลวงงานหลวงกับหมู่พวกได้เฮ็ดอยู่ก็ไปได้กันทุกคน
อ๋อ
ผู้ใดอยู่ก็เฮ็ดได้
เอาเปรียบเขาติซั้นแม่นบ่
ก็บ่เอาเปรียบมาเฮาเลี้ยงเบิดทุกคนเฮาเลี้ยงคือเก่าเฮาขาดงานไปจึงว่าเฮาจักเบิด กำหนดไว้แล้วเรียกมาเฮาเลี้ยงไง
นั่น
มาคนทุกคน
คือว่าเป็น อั่น สำบายคักแท้ไปนอนเล่นซื่อซื่อบัก10 มื้อ20มื้อ
เอา สำบายสำบายน่ะมันสำบายงานหลวงแต่งานราษฎร์เฮาก็เฮ็ดงานเฮาเฮาเฮ็ด
แม่นบ่ เรียบร้อยแล้วบ่นี่หรือจั่งใด
เราได้สีป่ะมากักตัว
ซักว่าวอย่างเดียวล่ะเนาะ
สักวันเดียว
ซักว่าวสบายใจ
เป็นจั่งใด เอ้า เว้าสู่ฟังแหน่มันเป็นจั่งใดมันมีอาการแบบใดมันเป็นจั่งใดแหน่
เอาแล้วโคโซกูนี่
เว้าสู่ฟังแหน่
เอาแล้วโคโซกูนี่ไปแล้ว
การเป็นโควิดนี่บ่
แม่น
มันเป็นเรื่องหลอกลวง
หลอกลวงจั่งใดผู้ใดหลอกลวง
ในสังคมนี่
ผู้ใดหลอกลวงเจ้า
สังคมนี่เขาให้2 ขีดเขาว่าเป็น
ถ่ายดูก่อน
โควิด ผู้ใดบ่ได้เป็นโควิดเขาก็ให้2
ถ่ายไปดู
ขีดก็ได้เป็นโควิด
อืม
คือว่ามีสิทธิ์นั่นมีสิทธิ์นั่นในโควิด
อีหลีอะ
โควิดนี่คันผู้ใดเป็นประกันคันผู้ใดได้2 ขีด คือสิได้700,000
ผู้ใดล่ะได้ 700,000คือเว้าเป็นตาออนซอนคือเว้าเป็นตาอยากเป็นแท้เดี๋ยวนี้
หรือ 600,000 ผู้ใดเฮ็ดประกันได้ก็ได้ประกันโควิด
แม่นบ่ อ๋อ เขาให้อีหลีเนี่ย
เฮ็ดได้บ่ ให้
นอนโรงบาลเขาให้มื้อจักบาท
นอนโรงพยาบาลครับประกันธรรมดาคืนละ1,000คัน 10 มื้อก็ได้10,000
คือ 10 มื้อได้10,000นอนซื่อซื่อเนี่ย
นอนซื่อๆกินยากินข้าวเขามาส่งเองสบายสบาย
โอ้ แสดงว่า
ไข้หวัดไข้
บ่แม่นอิหยัง
บ่มันไข้หวัดใหญ่คันว่าไข้หวัดใหญ่นี่เป็นเดือน
บ่ต้องไปหาข้าวหาน้ำกินติซั้น
บ่ต้องอีหยังเลยอยู่ซื่อๆนี่เขาหามาให้
ทั้งอิหยังทั้งน้ำบ่น้ำมัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ข้าวสารมาม่าบ่
บ่ต้องยุ่งเกี่ยวเลย
<laughs> ฮ้วย
เขาหาใหม่เอา
นอนซื่อซื่อ
พอเวลากินก็ลุกขึ้นมากิน
แต่นอนโรงพยาบาลมันไม่ได้ชักเบาเนาะนอนอยู่
ได้เวลาดึกเบิ่งเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังคนหลังก็ซักเอา
บ้านไม่ได้ชักเบา
เป็นจั่งใดเขาคือว่า อั่น อิหยังเป็นจั่งใดเป็นบ่สบายบ่หรือจั่งใดไปตากฝนมาบ่ ตรวจขึ้นสองขีด
อันนี้หมอฮู้กับตัวหมอเอง
รู้ว่า
คือหมอเขาบ่ได้อยู่กับเฮาเขาบ่ได้มาได้นอนกับเฮาคู่มื้อคู่เว็น
แค้นนี่น่ะ
อ๋อ
มันส่งของใช่ไหม
เขาบ่ได้มาอยู่นำเรา
คือเฮาคือเฮาไปตากฝน ปั๊บเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
ปิดนงปิดหนา
อ
ก็เลยเกิดไข้ขึ้นืแป๊บเดียวเท่านั้น
ม แป๊บเดียวเท่านั้น
อืม
หายแล้วบ่นี่
ตื่น
มึง
หรือจั่งใด
เช้าขึ้นมาปุ๊บมาตรวจเขาว่า2ขีดเป็นโควิดเขาว่า
ไปไกลๆมึงโทรหาผู้สาว
เฮากระโดดโดดกระโดดจากที่ไปพุ่น
มันไปนั่งไกลๆ สาวคนนั้นน่ะ
กระโดดไปเฮ็ดหยังล่ะ
กระโดดดีใจแล้วเนาะ
ดีใจเฮ็ดหยังเป็นโควิดเจ้าบ้าเนี่ย
10 มื้อเนาะก็ให้10 มื้อ
พอเราถามพอเรา
ให้10 มื้อให้อยู่ซื่อๆอยู่บ้านซื่อๆนี่
ถามพอเราเนี่ย
เขาละเป็นเขาละย้านตายกัน
เออว้าย
มีที่นอนไหมข้างใน
มันบ่เป็นจังซั่นไอ้การ
เขาละเป็นเขาละย้านตายเขาละแล่น
กล้องมันมี
มันบ่ได้เป็นตายไอ้เป็นโควิดเขา
หาหมอหาหยังว่าซั่น
เดี๋ยวให้มันโทรเรา
ให้เป็น2 มื้อ3 มื้อเท่านั้นก็พอแล้ว
แม่นบ่
เออคันไข้หวัดนี่เป็นเดือน
แม่นบ่เขาละว่าเขา
เออคันไข้หวัดไง
เอ้าผู้หนึ่งเขาว่าเดะเขาว่า
บ่มีบ่มีบ่มี
ถ้าเป็นแล้วกลัวเชื้อจะลงปอดกลัวจะตายต้องไปเอกซเรย์
บ่มีไอ้คนใกล้สิตายเนี่ยตายคันเป็นแล้วตาย
แม่นบ่
เอาสัมผัสไปมึงจะ
แม่นบ่
คนเป็นเบาหวานคนใกล้สิตายแล้วอีก2
ลงช่องไหน
มื้อตายเนี่ยคันเป็นโควิดนี่บ่ต้อง2 มื้อมื้อเดียวก็ตาย
แม่นบ่
เออ
อาจจะคนมาเป็นเด้บาดนี้
บ่เป็นหยัง
มันเจ็ดลักน็อก
ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
พอดีมันไปเนี่ย
ดีใจแรง
ดีใจแหล้วว้ายได้เงิน70,000แล้วเนาะครับเออ700,000ครับ
กระโดดเต้นแรงได้นอนพัก10 มื้อ <laughs> 700,000เลยบ่
700,000 700,000
ป๊าดคือว่าเป็นตาอยากเป็นนำแท้
ผู้ใดเฮ็ดประกันได้700,000 อืม
อันนี้เซาแล้วบ่ส่วงแล้วบ่หรือจั่งใด ส่วง
บ่มีหยังแล้วครับคุมื้อนี้สบาย้แล้วไปไสก็ได้มาไสก็ได้
โอ แม่นบ่
ค่อยแข็งงึงคือเก่า
เบื่อ <laughs> เว้าเป็นตาออนซอนแท้
ว้า
<laughs>
มึงอย่าไปลงตะพื้ตะพื้เด้อ
บ่บ่ลงตะพื้ตะพือดอกรู้อยู่